เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายการแซ่ก๋วย ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ อายุราชการปัจจุบัน แปด ปี สอง เดือน ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน รายวิชาคณิตศาสตร์ รายวิชาภาษาไทย รายวิชาประวัติศาสตร์ รายวิชาภาษาอังกฤษ และรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ขอเข้ารับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ บริบทของโรงเรียน โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าสี่ หมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านเล่า อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำและไปกลับ รับนักเรียนเข้ารับการศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก บริบทของนักเรียน โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ เป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการ จัดการศึกษาให้กับนักเรียนแต่ละประเภทดังนี้ หนึ่ง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สอง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และ สาม นักเรียนบุคคลออทิสติก การจัดการศึกษา โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ นำเอาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาจัดทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อใช้จัดการศึกษาให้กับนักเรียนแต่ละประเภท ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน รูปแบบการจัดการศึกษาเป็นแบบแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตามมาตรฐานหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ครูผู้สอนส่วนใหญ่ ใช้ทักษะภาษามือในการสื่อสารกับนักเรียนเป็นหลัก และ สอง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และนักเรียนบุคคลออทิสติก โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ จัดการศึกษาเป็นแบบ หก ทักษะการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง ทักษะวิชาการ สอง ทักษะภาษาและการสื่อสาร สาม ทักษะทางสังคมและการดำรงชีวิต สี่ ทักษะการเคลื่อนไหว ห้า ทักษะอาชีพ และ หก ทักษะการช่วยเหลือตนเองและสุขอนามัย กระผมขอนำเสนอที่มา สภาพปัญหา และแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียน ในรายวิชาภาษาไทย นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่อง คำ และการเขียนสะกดคำ ตามแผนการสอนที่นำส่งเข้าในระบบ การจัดการศึกษา หรือการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้พัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ได้ศึกษาความรู้ด้วยตนเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง โดยมีครูคอยแนะแนวทางการเรียนรู้ ซึ่งสอดคล้องกับรายวิชาภาษาไทย ที่เน้นผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติ ได้ลงมือปฏิบัติ และได้ลงมือทำจริงๆ วัตถุประสงค์ ให้ผู้เรียนเกิดพัฒนาการด้านทักษะกระบวนการขั้นตอนการเรียนรู้ภาษาไทย เช่น การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีพัฒนาการทางทักษะกระบวนการในด้านภาษาไทย เกิดประโยชน์สูงสุดและครบกระบวนการทุกทักษะ เนื่องจากรายวิชาภาษาไทย เป็นวิชาที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคน และที่สำคัญกับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญ เพราะโดยส่วนใหญ่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน จะสื่อสารโดยการใช้ภาษามือในกลุ่ม หรือใช้ภาษามือในการสื่อสารกับบุคคลที่มีทักษะกระบวนการด้านภาษามือ แต่เมื่อเข้าสู่สังคมจริงๆแล้วนั้น กลับกลายเป็นว่านักเรียนไม่สามารถที่จะสื่อสาร หรือไม่สามารถที่จะพูดคุยกับบุคคลในครอบครัว ที่มีพื้นฐานทางด้านภาษามือน้อยได้ เนื่องจากการใช้ทักษะภาษามือ เป็นทักษะเฉพาะกลุ่ม กระผมจึงเล็งเห็นปัญหาในการสื่อสารของนักเรียนในแต่ละในแต่ละด้าน เช่น ด้านการเขียน หรือด้านการสื่อความหมาย นักเรียนส่วนใหญ่ ที่จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย หรือรายวิชาอื่นๆ นักเรียนจะใช้การสื่อสารโดยภาษามือ แต่เมื่อถามกลับไปแล้วว่า ท่ามือท่านี้ คือคำว่าอะไร และสะกดยังไง กลายเป็นว่านักเรียนไม่สามารถตอบ หรือเขียนสะกดคำสื่อความหมายได้ จึงเล็งเห็นว่า การพัฒนาการสะกด การเขียนสะกดคำ หรือการอ่านคำเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตประจำวันของนักเรียน กระผม ได้มองเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับทักษะการเขียนของนักเรียน เป็นอย่างยิ่ง เพราะการเขียนสะกดคำหรือการสะกดคำให้กับผู้อื่นนั้น เป็นทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะเมื่อนักเรียนจบการศึกษาไปแล้วนั้น หรือไปประกอบอาชีพต่างๆ นักเรียนจำเป็นต้องใช้ทักษะนี้ในการสื่อความหมาย และในการบอกความต้องการของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัว ในชุมชน หรือในหน่วยงาน กระผมจึงได้พัฒนาแบบฝึกการเขียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ดังนี้ หนึ่ง การเขียนโดยใช้รูปแบบ การเขียนตามรูปแบบที่กำหนด เช่น เป็นการเขียนตามคำที่กำหนดให้ และ สอง การเขียนโดยการถอดแบบการสะกดมือ ก็คือเป็นการสะกดคำต่างๆ เช่นคำว่า บ้าน บ้าน ก็จะเป็นบอใบไม้ ไม้โท สระอานอหนู เป็นตัวอย่างให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนถอดโดยการเขียนลงในคำ ลงใน เขียนลงในข้อความให้ถูกต้องชัดเจน ซึ่งในการเรียนการสอน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนสามารถเขียนตามรูปแบบที่กำหนดได้ ก็คือสามารถเขียนตามรูปแบบที่ให้ได้ มีคำตัวอย่างแล้วเขียนคัดลอกได้ เป็นอย่างดี ผลที่ได้รับคือนักเรียนมีพัฒนาการในการจำ ในการเขียน ในการถอดแบบได้ถูกต้อง และในส่วนที่สอง การเขียนโดยการถอดแบบการสะกดนิ้วมือ ผลที่ได้รับคือ นักเรียนมีทักษะกระบวนการในการจำตัวอักษร ในการเขียน ในการวางตำแหน่งได้ถูกต้องชัดเจน สุดท้ายนี้ กระผมขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณครับ